ปั๊มออกซิเจนตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ราคาอยู่ที่หลักร้อย แต่ถ้าหากว่า ซื้อมาเปลี่ยนบ่อยๆก็ก็คงไม่ไหวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองซ่อม ดูว่าตัวเนี้ยจะสามารถซ่อมกลับมาใช้ใหม่ได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่าอาการเสียและวิธีซ่อมจะซ่อมอย่างไร เรามาซ่อมไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่านะครับ เสียงเครื่องทำงานครับท่านผู้ชม แต่ว่าปกติลมตรงเนี้ยมันต้องมีลมดันออกมา แต่ตอนนี้ลมไม่มี เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ภายในครับว่ามัน มีตัวไหนเสียหรือว่าจะซ่อมแซมอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาเช็คตัวลูกยางดูก่อนนะท่านผู้ชม ว่ามีอะไรเสียหายไหม อันแรกก็ต้องถอดน็อตตำแหน่งนี้ท่านผู้ชมที่ว่า ลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะ โอเคครับ เป็นแบบสวิงนะท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกยางปั๊ม เพื่อที่จะให้ลมดันออกมา ซึ่งภายในนี้ก็ต้องมี ต้องมีลิ้นปิดเปิดท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกัน อ๋อเป็นแม่เหล็กครับ ลูกยางลูกยาง อ่ะโอเคครับลูกยาง ลูกยางไม่เสียท่านผู้ชม อ่ะแต่เดี๋ยวเรามาเช็คลิ้นภายในครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เรียกว่าลิ้น ระวังลิ้นขาดนะท่านผู้ชมเนี่ย อ่า งัดเรียกว่าอ่าจะมีลิ้นอยู่ โอเคครับ ส่วนลูกยางอีกฝั่งท่านผู้ชม ก็จะมีรอยรั่วอ่าเนี่ย รอยแตกรอยรั่วเดี๋ยวจะเปลี่ยน ลองไปซื้อลูกยางมาเปลี่ยนดู แล้วก็ลิ้น เก็บได้ว่าลิ้นจะแหว่งนิดนึงท่านผู้ชม อ่าเนี่ย ทำให้ดักลมไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ลิ้น กับลูกยาง เดี๋ยวจะลองไปหาซื้อดูครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีโอกาสได้ผ่านไปร้านขายปลาครับท่านผู้ชมก็เลยไปสอบถามดูก็มีลูกยางขายครับซึ่งตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท จริงๆแล้วต้องตอนแรกก็คิดว่ามีไม่กี่ไซส์ครับท่านผู้ชมแต่ว่าไปดูก็โอ้โห หลายไซส์เยอะมากครับ จริงๆก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไปซื้อก็เอาตัวอย่างไปก็จะดีที่สุด เดี๋ยวเราจะมาประกอบเปลี่ยนลูกยางตัวนี้กันพร้อมลิ้นท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็นแผ่นกรอง ซึ่งตัวนี้ก็ ใช้สไลด์ครับล้างก็สะอาดขึ้นมานิดนึง ก็จะใช้ตัวเดิมท่านผู้ชม ส่วนตัวกรองตัวนี้ เป็นที่ รองก้นเนี่ย เราก็จะทำความสะอาดเอา อันนี้เราจะไม่เปลี่ยนของใหม่ ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ ฝั่งนี้เอาของเก่าใส่ครับ ลิ้นตัวนี้ใช้ได้อยู่ โอเคตัวนี้สภาพ ขาดนิดนึงนะท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะขยับเอา อ่าเราขยับส่วนที่ขาด ให้มันสูงขึ้นนิดนึง อืมสงสัยต้อง ต้องเล็มขอบออกนิดนึงครับ อ่าโอเค อ่าโอเคครับเนี่ย อ่าก็จะมีลมพุ่งออกมาครับท่านผู้ชม เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะช่วยลดปริมาณขยะได้อีกทางหนึ่งขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝาก เพื่อนๆและท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม